วันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงที่บางสะพานประจวบครับ หรือว่าชาวผาแดง เห็นไหมโคตรเท่เลยหน้าผา สีแดงเถือกเลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาครับ วันนี้เราจะไปฝากท้องกับพี่ทูลนะครับ เป็นไต local ที่ใช้ชีวิตที่นี่มาตลอดชีวิตนะครับ ไปดูครับว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับมาประกอบอาหารแบบบ้านๆบ้าง อย่าข้ามนะครับพี่ขอร้อง ถ้าสามารถจะยื่นตีนผ่านหน้าจอให้กราบได้เด็กกราบแล้วครับ ยอดวิวมันไม่ดีเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ อารมณ์สวัสดิ์ครับคุณผู้ชมทางบ้าน คนหัว วันนี้เราได้เดินทางมานี่สวยไหม ที่ประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมครับ
ประจวบคีรีขันธ์ครับ
อันนี้ก็คือบางสะพาน
ฝั่งแดงฝั่งแดง
ฝั่งแดงนะครับวันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาดูวิถีชาวประมงพื้นบ้าน
ครับผม
อ่าประมงประมงน้ำตื้น
ครับ
ว่าเขาจะเป็นยังไง
นะครับก็วันนี้ก็มากับทีมของเอ่อพี่หลวง
ครับ
หลวงใต้
ใต้หลวงใต้
คนใต้
คนใต้คือ
บัก คนบนคือผม คนใต้ นะครับก็โอ้บรรยากาศดีมากเลย ถ้าเกษียณแล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้นี่คงมีความสุขนะ
มีมีเลี้ยงเลี้ยงกงเลี้ยงไก่
ดูดิ เลี้ยงไก่เอาไว้หน่อยนะครับ ดูดิ เดี๋ยวเรามาบ้านของพี่ทูลพี่ทูลก็ น่าจะเป็นหนึ่งในคนท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็เป็น
ไต่ไต่ต้องบิน
นักตกปลาพี่ทูลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าดีเจภูมิ
โอ้สวัสดีครับคุณแม่ โอ้ยังสวยแข็งแรงอยู่เลย
โอ้ยแปดสิบกว่าแล้วครับ
แปดสิบกว่าแล้วเหรอครับแข็งแรงเลย
กลายเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกๆ
<laughs> ลูกๆไม่ดูแลแม่นะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สาร
ครับ
อันนี้บอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของบางสะพาน เดี๋ยวต้องมาเจอกับเบอร์หนึ่งของโลกหน่อย ตกปลามากี่ปีนะพี่สาร
โหหลายปีแล้วครับ
สักประมาณกี่ปี ถึงถึงยี่สิบไหม อย่าคิดนานอย่าอย่าคิดนานอย่าคิดนาน
ประมาณครับประมาณ
ยี่สิบปีเหรอ
ได้ครับ
ก็แค่ประมาณครึ่งเดียวของกูอะ
ได้ครับ
<laughs> ได้ครับ
ผมสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปี
พี่ตกมาสี่สิบกว่าปีนะครับ
ก็เกิดที่นี่
อ๋อ
เกิดที่นี่มีเรือตั้งแต่จำความได้
โอ้ปลาที่นี่เป็นปลาเกมยังไงบ้างครับพี่จูนปลา
ปลาเล็กๆปลา
ปลาแบบปลาจาน
มีเหมือนเพื่อนทุกที่ปลาจานแต่อินทรีมีครับอินทรี
ไปจาน
โอ้
น้ำระดับหกเมตรยังได้อินทรีหกโลกว่า
โอ้โหน้ำหกเมตรส่วนใหญ่น้ำระดับลึกก็ประมาณสิบยี่สิบเมตรก็ลึกแล้วใช่ไหมครับที่นี่
ไม่ถึงอะครับยี่ยี่สิบก็หลังเกาะทะลุ
ออกออกสั่งนอก
โอ้คุณแม่พี่จูนก็ทำกับอาหารไว้ให้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากินข้าวกินข้าวก่อนเฮ้ย
สวัสดี เอ๊ะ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 
ด็อบบี้ด็อบบี้
มาด้วยมาด้วย
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าวันนี้จะทำอะไร วันนี้มาเอาใจชาวใต้หน่อยแต่ก็ไม่ค่อยใต้หรอก
ทะเลครับลงทะเล
ลงทะเลไม่ได้ลงทะเลมานานแล้วก็
เล่
เพิ่งจะกลับมาจากพังงาก็แวะขึ้นมาตรงบางสะพาน สำเนียงกูไม่ได้กูเลิกพูดดีกว่า
นี่ วันหลังไม่ให้ไปแล้วนะ
ทำไม
พังงาเนี่ยกลับมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs>
กลับมาแล้วเพี้ยน สวัสดีครับพี่ครับ ไปด้วยกันไหมครับทุกคน ไปไกลไหมครับ เออเราไม่ได้มาใต้นานเลยนะ นี่ก็ไม่เชิงใต้แต่ว่ามัน ก็ภูมิประเทศมันแตกต่างดีนะ มัน อุดมสมบูรณ์มากอ่ะเพราะว่าเราอยู่แต่อีสาน ซึ่งเราก็ไปหลงรักมนต์เสน่ห์อีสานกันมานาน แต่ว่าจริงๆแล้วรายการเราเริ่มต้นก็คือตกปลาทางใต้ โอ้กลิ่น เผาไม้ตอนเช้า
นี่แหละคือชนบท
นะ
ผมก็อยากลองมา เสนอว่าทางใต้มันก็ อย่างนี้แต่ช่วงนี้ช่วงนี้ตอนเช้ามันไม่ค่อยอากาศไม่ค่อยดีเพราะว่ามันจะเริ่มเข้าฤดูร้อนแล้ว
นี่นี่ไม่ดีเหรอนี่แบบเย็นสบาย เขียวชะอุ่ม ว้าว อ่ะไปครับ
สวยครับ
สวยจัด
สวยมาก ธรรมดาที่นี่คืออะไรหน้าดินหรือว่า
ได้ได้หมด
ที่นี่เห็นเป็นหน้าดินเหยียบเหยียบเป็นเอ่อก็คือหน้าดินทั้งนั้น
ซาบิกิ
อ๋อแชมป์ซาบิกิ
ตกพวกปลาทูพวก
อ๋อ
ไก่
ปลาทู
อย่างนี้ต้องเจอ
ปลากินอร่อย
ต้องเจอซูเปอร์พลอยแล้ว
ปลาทูบางสะพานอร่อยมาก
ไม่น่าจะแข่งกับพี่ได้มันเป็นมวยคนละรุ่น ของเราเป็นมวยฝีมือครับ อันนี้เขายังระดับมวยวัด
พอเราไปวันแล้ว
ของเราเนี่ยไปอะไร ยู เอฟ ซี วัน Championship แต่ก็โอเค เราเรียกว่าอะไรนะ คนเราเหมือนกัน เราไม่ควรจะมาแบ่งแยกเรื่องของชนชั้นวรรณะและฝีมือการตกปลา
เอาตอนนี้คือมาปลูกมาปลูกไร่ขิงที่บางสะพานแล้ว
ไปครับพร้อมไหมครับ
ครับ
เสียงที่คุ้นเคย เราไปลำไหนครับ
ลำนู้นครับพี่
ไปลำช้า
ไอ้นี่นี่ไอ้ลำนี้ของแท้เลยนะครับ
ลำนี้ลำพี่เลี้ยงครับ
ไม่มีล่มเนี่ยคือ
ลำนี้
สุด
ลำนี้ลำพี่เลี้ยง
นั่งได้เลย
มันสุดๆสมัยก่อนออกเรืออย่างนี้นี่ ออกหกโมงเช้ากลับมาตอนหกโมงเย็นนี่เป็นหมูแดดเดียวเลย
ปกติตอนนี้ผมก็อย่างนั้น
ครับ อ๋อนี่เรือพี่ทูนนะครับ
ครับ ตอนแรกมันก็เป็นสปีดนั่นแหละครับ
อันนี้คือ เราต้องเข็นออกหรือเราขึ้น
ไม่ต้องขึ้นเลยขึ้นได้เลยครับไปครับโชค
เดี๋ยวทำเรือเขาสกปรกหมด
ได้ครับได้ครับไม่เป็นไร
แล้วปกติพี่ตูนก็คือออกแค่ครึ่งวันครับ
แล้วแต่ครับโดยปกติไปหากับข้าวอ่ะไปชั่วโมงสองชั่วโมงกลับ ก็มันได้ปลาเล็กครับปลาเล็กปลาใหญ่แล้วแต่ก็ติดปลาใหญ่มาสักตัวหนึ่งอะไรหนึ่งเราก็กลับแล้วครับ
อ๋อส่วนใหญ่ก็คือเอาพวกซาบิกิลงเอาปลาทูมากินอะไรเงี้ย
เน้นๆ
วันนี้เรา นำเสนอรายการเรานี่คือออกไปอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเพื่อนๆแล้วก็กลับมาหาวัตถุดิบดีๆมาทำอาหารแซ่บๆกินกันครับอาหารอร่อยๆ รายการนี้อาจจะดูเหมือนกับว่าออกไปผจญภัยลำบากแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ได้กลับมาตลอดเวลาคือมิตรภาพที่ดีหนึ่งแล้วก็สองอาหารโคตรอร่อย เดี๋ยววันนี้ก็ตั้งแต่ต้นก็ลากทอลลิ่งไปเลยใช่ไหมครับพี่ตูน
ครับ เพราะเรือความเร็วมันได้อยู่แล้ว
โอเค
เพราะรอบที่แล้วเขาบอกว่าผิดคิวมาเหมือนกันเบ็ดหักเลย
เหรอ
ใช่ครับ
ปลาวาฬ
ใช่ครับ
ไม่ใช่หิน
ใช่ครับ น่าจะเป็นปลาฉลามขาว
เอาไอ้หลังหลังซ้ายออก หลังซ้ายออก
อันนี้ปลาฉลามขาว มาที่เราพี่ มีอะไรมายุ่งเหยิงเลยครับ สาป๊อกนะพี่ โดนแล้วครับโดนแล้วออกมาไม่ถึงห้านาที
แป๊บเดียวเท่านั้น โอ้ดูความอุดมสมบูรณ์ดิ นี่เรายังไม่ได้เอาจริงนี่ถ้าหัวหน้าเผ่าเอาจริงแล้วโอ้โหเป็นเรื่องหมดทะเล
หมดทะเล มีหน้าล่ะกรมอุทยานถึงไม่กลัวเรา ตกปลาเขาหมดทะเล ฝีมือนะคนเรา
สากส
ไอ้สัก
พัก
าก
เฮ้ยกินฟรี
เอเค
กินฟรีเหรอ
สาก โย
เอา ของแท้ครับของแท้
มาแล้วตัวแรก
พี่ดูโชว์กล้องหนะครับ
ของแท้ครับ
โอ้ย
สักบอกครับ สายกำลังกินอย่างนี้ทำอะไรอร่อยครับพี่ตูน
ชอบชอบ
ได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างทุกอย่าง
ของแท้ครับ
เอเค นี่มันเรือซิ่งวิ่งหาปลาแกงเนี่ย
เปิดหัวดิเปิดหัวดิพี่นาเขาบอกว่าวันละชั่วโมง
เปิดหัวมาดี ไปไป
ได้ปลาแล้ว แล้วเจ๋งมากตรงมีมีคำว่าอะไรรู้ไหม
อะไรไป
มีอะไรมายุ่งกับเหยื่อผม
ตอนนี้กลายเป็นปลาน้ำดอกไม้ภาษาอังกฤษคือบาราคูด้านักล่า
ภาษาอังกฤษนี่ชื่อเท่มากเลยนะ
บาราคูด้า เป็นปลา ปลาที่ดุมากนะครับฟันคมมากระวังนะพี่ทุน โดนมานี่คือเข้าแน่ๆเหมือนคัตเตอร์เลย
แล้ว โอ้
เริ่มต้นมาได้ดีครับเริ่มต้นมาได้ดี
มาแล้วเดี๋ยวตัวที่สองลงแล้วเดี๋ยวตัวที่สองมาแล้ว
ของของแท้ครับของแท้ กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆเพลงของแจ็คพระโพครับพี่
อะไร
ถึงหมายแรกเราแล้วซังนะครับเออหน้าตาซังที่นี่มันดูแปลกๆอาจจะเป็นเพราะน้ำมันตื้นนะครับเนี่ยเป็นแค่นี้ เหมือนกับไม้ที่ขึ้นมา จากท้องทะเลปกติซังที่เราคุ้นเคยทางฝั่งอันดามันเนี่ยเป็นซังน้ำลึก เป็นโฟม ข้างล่างลงไปเนี่ยเป็นเชือกมัดกับพวก ก้านมะพร้าวนะครับแล้วก็มีปูนถ่วงเอาไว้ ที่หน้าดินแต่ตรงนี้เป็นซังแบบ แค่ไม้ไผ่นะปักปักขึ้นมาไม่แน่ใจเราข้างล่างนี่เป็นยังไง แต่นี่แหละครับ หมายแรกของเราเดี๋ยวมาลองวนกันดูเพราะที่นี่น้ำมันตื้นมากนะครับ บางจุดแค่หกเมตรสิบเมตร เบ็ดเอาขึ้นแล้วนะครับลำนู้นก็มีรอยลำไว้เหมือนกัน ลำนี้ก็ลอยนะครับโขบไปตัวหนึ่ง หลุดอีกตัวหนึ่งโดน น้ำสักกี่เมตรครับพี่ตูน
สิบ
โอ้น้ำตื้นนิดเดียวเนาะซังแบบนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าผมไม่เคยเห็นซังแบบเนี้ยก็คือเขาเอาไม้ปักไว้เฉยๆหรือว่าข้างล่างมันมี
มันมีทางมะพร้าวผูกเป็นเป็นคู่อยู่ครับ
ครับ
เป็นให้ปลาอาศัยครับ
อ๋อก็เป็นทางมะพร้าวเหมือนกัน
เป็นทางมะพร้าวเหมือนกันครับ แต่บังเอิญไอ้อันนี้ก็ทำบนกองปะการังเทียม
อ๋อครับ ออกทุกวันได้ทุกวันไหมพี่ตูน
ก็ธรรมดาก็ได้พอได้แกงทุกวันนะครับ
อืม เอาจริง อาชีพหลักคืออะไรนะครับ
อวนปู
อันนี้อาชีพของพี่ทูนเลยเหรอครับ
เอ่อเขาอวนปูเขาก็ตกตกตกปลาด้วยครับ
หรือว่าของชาวบ้าน อืมผาแดงนี่เป็นที่เดียวในประเทศไทยไหมครับที่นี่
ชุมพรก็มีนะครับผาแดง แต่ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไง
เมื่อก่อนแล้วเขาเอาชื่อนี้ไปทำปูนไงผาแดงอินทัสที่
อืม ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เชื่อผมสิผมเรียนมา
ครับได้ครับอ๋อใช่ใช่ใช่ ผาแดงอินทาอะไรนะ
อินดัสที่
อินทาซี่โอเค
ไอ้ในกะปิเขาเขียนผาแดง
ใช่
ที่พี่ถามว่ามันชื่อมันมาจากไหนเขาบอกไม่รู้เดี๋ยวรู้เอง
อ่า นี่พี่เพิ่งพี่เพิ่งทันเหรอ
เออใช่นี่ไงโป๊ะเลย
เขาทำข้าวให้แดกฟรีแล้วพี่ยังไปขโมยของเขาอีกเหรอ
กับสองกระปุก
พี่ทูนเขากำลังทำเป็นธุรกิจของเขาอยู่
ใช่เราเอากลับไปรีวิวสักห้าลังนะไม่งั้นรถมันไม่ค่อยออกไงของมันดีรถมันออกช้า
แดกเขาฟรีเขาพามาตกปลาฟรี ยังขอห้าลังอีก
เอามา
หนังหน้าพี่ทำมาด้วยอะไร
เอามา
ไม่เอา
<laughs>
เหลืองๆนี่อะไรครับพี่ตูน
เป็นสาหร่ายก็ตายแล้วครับ บ้านเราได้ดีปลาวาฬทำให้น้ำเสียครับ
อ๋อนี่น้ำไม่ดีใช่ไหมครับ
แต่เอ็นซีชอบ
เอาแล้วเตรียมอาวุธแล้วเตรียมอาวุธแล้ว มีมีตัวไหมพี่ตูน
มีกองนั้นหน่อยนะ
ทุกระยะทุกระดับน้ำเลยโหโคตรเยอะเลย เออเหมือนมีปลาเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชมทางบ้าน แต่มันจะแดกหรือเปล่าเนี่ยสิที่ปลาวาฬปลาสีแดง
นี่หูช้างบานเลยข้างล่างเห็นปะล่ะ
เหี้ยเต็มเลย
<laughs>
หูช้างนี่ของดีมากนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เป็นปลาที่อร่อยมากเราหากินไม่ได้เลย
แล้วมันไม่กินเบ็ดด้วยปากมันแค่นี้
ไม่ ปลามันเล็กมาก
ปากมันด้วยเนี่ย
แต่เนื้อโคตรอร่อยเพราะเคยเคยยิงได้ตัวหนึ่งอร่อยแบบอร่อยมากมันมากอ้าวโดนแล้วพี่สันโดนแล้ว
เหรอ กินอวน
อ้าวหลุด
นี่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  ปลาเหยื่อปลาเหยื่อ
ตัวเล็กก็เรียกปลาเหยื่อ
หาปลาเหยื่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปน้ำลึก
จัดไปครับ เออเราออกกองอย่างนี้ก็ดีนะเราไปเมืองรองแล้วก็ไปกับพวก พี่ๆที่เป็นเซียนท้องถิ่น
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละที่ที่เมื่อก่อนพี่เป็นอ่ะ
หาดูยาก
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยให้เขาเขานำไป
ตอนหลังเราทะลึ่งทำตกตกกันเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้
มันได้แต่ว่ามัน
ขาดความเป็นออเซนติก
อ่าอ่า
ยังไม่เข้า เข้าเช้าออกไปแล้ว
วันนี้พี่ตูนบอกน้ำมันยังไม่ค่อยดีนะครับ ต้องเปลี่ยนแผนไปแผนเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับพี่ตูน
เอ้หายเก๋าดีกว่าครับ
คอเก๋า
จะมีเหยื่อ
ข้างเกาะเกาะอะไรครับพี่ตูน
ก็สิง
เกาะสิงห์นะครับ ยังไม่ไปเขตอุทยานใช่ไหมครับ <laughs> กำลังจะ
งานยังไม่เกิดครับ
กำลังจะเป็นครับกำลังจะเป็นแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เป็นนะครับ
อันนี้เราถึงกันแล้วใช่ไหมครับพี่ตูนครับ
ใช
ครับพี่ชื่อว่าเกาะสิงห์เพราะมันเหมือนกับสิงโต
่ นั่นแหละนั่นตัวนู้นนะครับ
อ๋อชะงอยตรงนั้นเหรอครับ
ถ้าด้านนู้นจะชัด
หน้าเหมือนกับลิงบาบูนเลย
เนี่ยอันนี้เหมือนกันมีภู
เหมือนไหมดูดิ เหมือนป่ะ
มีภู
แล้วแต่จินตนาการ <laughs> หมีภู
อ่ะ คุณว่าอะไรนะหมีภูบอกก็มีหมีภูร้องจะตายหมาใหญ่กัด เออเออเหมือนหมีภูจริงว่ะ
เออ เห็นไหม
แถวนี้ปลาอะไรครับพี่ตูน
นาล่าเก่ากันครับ
เก๋าเล็กๆใช่ไหมครับเก๋าเก๋าป๊อก
อ่า เล็กใหญ่มีหมดเลยได้จังหวะ
นี่คือสดสดจริงๆหมึกมันสดสดจริงๆมันจะไม่มีสีม่วงครับ
เก่าค่ะ
นี่นี่คือหมึกสด
อันนี้คือเหยื่อสด
สดสดอันนี้คือสดจริงๆ
ปลามันกินอยู่ไอ้ปลามันเข้าหินอยู่ ออกมาดิมาดูกล้อง
อ่าออกมายัง
ออกแล้วดูกล้องนิดหน่อย
มาแล้วครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
เก๋าป๊อก
เฮ้ยจริงด้วย
เอา
เก่าน้อย
สั่งได้ โอ้
มันมันติดอันที่ไม่มีเหยื่อ
มาถึงว่าสั่งว่าอะไรนะสั่งสั่งปลาเก๋า
ออกมาดูกล้องออกมาดูกล้อง
ออกมาดูกล้องหน่อย
เออมาดูกล้อง
สองขีด
แต่เล็กครับโทษนะครับ ตัวนี้เล็ก
รบกวนไหมครับ
ยังไม่ปล่อยครับ
เอ้ย
ก้ำกึ่งตัวนี้ก้ำกึ่ง
อันนี้ก็ทำกินได้เหรอพี่ตุล
นะครับ
สายนี้ทำอะไรกินครับ
ธรรมดาก็จะปล่อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรียกค่าไทยก่อนเดี๋ยวตัวใหญ่มาตัวเล็กค่อยปล่อย
เก๋านี่มันทนมากนะมันอยู่บนบกนี่ได้เป็นชั่วโมง ตอนนี้ต้องช่วยทีมงานหน่อยนะเพราะว่า น้ำตายครับแล้วก็ ปลาไม่กินเบ็ดเลยต้องเบิกตัวนักตกปลาเบอร์หนึ่งของโลก มาช่วยตก
อ๋อแล้วครับคุณผู้ชมถามว่า
เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็เห็นพื้นแล้วนี่
เห็นครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะนี่เห็นพื้น
อ๋องั้นมันต้องโยนเข้าไปในกองหิน
ตรงนู้นแหละนะล่ะ
เสี่ยง เสี่ยงโอกาสที่จะไปพันกับหิน แต่ถ้าโดนหินเมื่อไหร่เนี่ยปลาแน่นอนครับ
มันเข้าหิน
ปลาเอาเข้าเหรอพี่ เอา
ปลาเล็กครับปลาเล็กเอาเข้า
เฮ้ย
ปลา
กระจึงนึง
เอาทานเอาทาน
ปล่อยปล่อยด้วย โอ้กูตกทำงาน
เอาโดน
โดนเหรอ
ตัวเล็ก
จริงไหมเนี่ย เย็ดเค
เฮ้ยตัวที่ปล่อยลงไปปะเนี่ย
โอ้
เก๋าทานครับเก๋าทาน
อันนี้คือไซส์ที่เราต้องการนะฮะเพราะว่าเราตกตรงนี้จริงๆเราไม่ใช่ไม่ใช่แบบหมายหมายความว่า
วอซอกรุ๊ปเปอร์ พี่
ได้ตัวเล็ก
ลองถือแบบใช้เลนส์วายแล้วทำให้มันดูเหมือนกับสักสองโลได้ไหม
เออเออแล้วก็โชว์กล้องยื่นมาตรงสุดสุด เย็ดเคสิบโล ผมมาปล่อยดีกว่าครับ
ต้องอ้าปากแบบสารตั้มด้วยมันจะได้ใหญ่
อืม นี่
สิบโลครับเดี๋ยวขับไปอีกสิบโล
พี่กบค่อยๆหย่อนเลยค่อยๆปล่อย ครับบาย
หลังจากที่เราตกปลากันมาสองหมายแล้วนะครับ ปลาที่เราได้เนี่ยไซส์เล็กทั้งนั้นเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งดูถูกนะ
อ้าวไข่ปลา
ปลาตัวเล็กพวกนี้จริงๆแล้วเนื้อดีมากหอมขาวสะอาดนะครับ
ยังไงครับคุณผู้ชมเท่าไหร่
ย่างดีๆนี่อื้อหือแทบจะกินได้ทั้งตัวเลยทีเดียว ยังไงก็ตามยังอยากได้ปลาตัวใหญ่อยู่ เรายังมีโอกาสลุ้นกันอยู่นะครับกับหมายสุดท้ายของเราที่พี่ทูลบอกว่ามีรถแมคโครเนี่ยที่เขาชิปปิ้งไปสู่เกาะทะลุตกลงไปในน้ำครับจมลงไปในน้ำลึกจนตอนนี้เนี่ยกลายเป็นที่อนุบาลปลาเล็กอยู่นะครับ ไม่แน่ตรงนี้เนี่ยอาจจะเจอสัตว์ใหญ่ที่ต้องการก็ได้
ทอดสมอครับ
เอาเชือกเขียวไว้
ลงพันปีนะพี่ ตรงนี้มันมีปลาเล็กเยอะ
ครับ
ใช้อะไรตกดีครับพี่ทุน
จะได้กินครับ
โอ้โหจอลั่นแล้วครับ
จอระเบิดเดี๋ยวผมจะตกให้เรือดำน้ำเขาดูเองครับ เมื่อกี้นี้ก็ผมเรียกว่าสร้างความอับอายให้กับเรือลำนี้พอสมควรแล้ว เอาเอาแล้วครับ
เอาล่ะครับเอาล่ะครับนั่นไง
หมายแรกครับคุณผู้ชมทางบ้านครับทำไมมันถึงได้มืออาชีพขนาดนี้ครับ
ไม่พูดเยอะนะ
ไม่ต้องพูดเยอะครับดูครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละก็เรียกปลาพวงครับปลาพวง
ทุกเบ็ดนะครับพี่กบครับ
ตุ๊กตาตุ๊กตาปลาพวง
อันนี้กินได้ไหมครับพี่
กินได้ครับ
กินได้ไหมครับ
ทอดเกล็ดแล้วก็ทอดครับทอดในมันกรอบแล้วมันก็อร่อยมากเลย
ยังครับยังไม่แน่ครับ
ไปทอด ไปสาม
โอ้ยมันลากมาหาแมคโครนี่ไง
เพชรโอ้โห
เรียบร้อยเป็นแมคโครแล้ว
อ๋อ
นี่ไงท่อ
ติดแมคโคร
อ่าแล้วขึ้นไปนั้นได้ไงอะ
อันนี้สมอติด ของแมคโครครับข้างล่างเป็นแมคโคร เราเลยต้องทิ้งสมอ
อือฮะ
แขวนกระป๋องไว้ เพื่อว่าครั้งหน้าเราจะมาเอากลับมาเอาครับ
เอาเลยไปเลย
ไปไหนไม่ได้แล้ว
ไปทำข้าวที่บ้านกัน
เออมาทำกับข้าวเดี๋ยวไปจบไปดูเรือลำนั้นหน่อยว่าใคร
ครับเราก็พยายามมาเต็มที่แล้วนะครับ ตอนแรกก็คาดหวังว่าจะเจอสัตว์ใหญ่บ้างแต่ก็ ทำดีที่สุดแล้วครับได้แค่นี้ครับ
มันก็เป็นวิถีชาวบ้านอย่างเงี้ยแหละฮะก็เขาก็
น้ำมันมีขี้เยอะครับ
เขาก็ไปจับแล้วก็หาหามาไปทำกับข้าวกินกัน ก็สนุกสนานนะครับแล้วคนเขาก็อยู่กันแบบอย่างนี้จริงๆแต่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะ
เอาอย่างไรครับ
ตบคนเดียว
เดี๋ยวไปดูสิว่าเรือลำนั้นมันมีอะไรบ้างไหม
เอ้ยเอ้ยน้องได้เพิ่ม
สวัสดีครับหนุ่มๆครับผม
พี่ภูมิมา พี่ภูมิสวัสดีครับโอ้ย เอฟ ซี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดาว
ดีเจภูมิ
ไอ้มันเหี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องไม่ต้องติดยศก็ได้
ก่อนละ
เฮ้ยพี่ภูมิ เอฟ ซี เลยพี่ติดตามอยู่คนหัวครัว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ชอบมากเลยไปพี่เดี๋ยวผมไปทำให้เลยพี่
เอาไปดำสมอมีหอยอะไรบ้างครับ
เฮ้ย มีหลายอย่างเลยพี่ภูมิ โอ้โหชอบมากไม่ได้เจอพี่ภูมิ
โอ้หอยอะไรอ่ะ
อันนี้ดำหอยบิดครับพี่
อย่าหอยที่นากินดีไหมอ่ะอ่ะนานแต่ลงไป
โอ้ ไอ้นี่มันคือหอยบิดใช่ไหมพี่พี่กบหอยบิดใช่ไหม
ใช่ ที่ผมไปขายอยู่ของด่านนะพี่
หอยมันเหนียวอ่ะ
อ๋อ
ตอนเนี้ยพี่ภูมิเคยไปแวะซื้ออยู่เหมือนกัน
เราเลย
ครับผมตรงหน้าเรือนจำสมุทรปราการนะพี่เรือนจำ
เพิ่งออกมาเพิ่งออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ออก ออกจากเรือนจำ
ไม่ไม่ไม่ได้บอกอย่างเรือนจำพี่
อ๋อ แล้วตอนนี้ขายโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ดำขึ้นขายโลสิบบาทพี่
โลสิบบาท เย็ดเก้ทำไมถูกเงี้ย
ผมบอกแล้วว่าโลร้อย
สิบบาทพี่
แล้วถ้าไปถึงตลาดตลาดโลเท่าไหร่ครับ
ถ้าไปถึงตลาดถ้าส่งก็สามโลร้อยครับ
ไม่ส่งเอาคนทั่วไปเลย
ถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ส่งก็อยู่ประมาณสิบแปดสิบเก้าบาท
โอ้
ใช่ครับ
จอบยังได้ไหมจอบ
ซื้อซื้อได้ไหม
ได้ครับผมได้พี่ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวผมให้ไปกินเลยพี่
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยหน่อย
เฮ้ยอยากได้หอยจอบที่กินได้ทั้งตัว
พี่เอาเลยพี่เอาเอาไปเลยพี่
ครั้งนี้แล้วครั้งนี้แล้วยังไงครั้งนี้แล้วน้องๆก็ช่วยกู้ให้พี่ทูลเหรอ
ใช่เนี่ยเขาเขาแล้วป้าเขาก็ดำติดผมก็มาดำให้อยู่
ติดอะไร
ไม่ข้างล่างไมโครอ่ะมันจะมีเสาใช่ไหมแล้วมันจะมีลูกปูน
อ่า
ลูกปูนกลมอ่ะปอกปอกปอกท่อนะมันจะมีเต็มเลย
อ่า
น่าแล้วเงี้ยงมันเข้าไปเกี่ยวแน่นอน
อ๋อ อ๋อแล้วปลาเยอะไหมครับข้างล่าง
มันลากมันลาก
เยอะ
ปลาอะไรอ่ะ
เขาผมมายิงไอ้เก๋าอ่ะเก๋าตาเขียวเนี่ย
อ่า
ยิงไปสามสี่ตัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
มีไซส์ไหม
ไซส์ประมาณสองโลกว่าพี่มันอยู่ในรูเนี่ย
เหรอ
รูปองอ่ะ มันอยู่ในรู
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาปืนมายิง
ได้พี่ลอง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 น้ำได้ปลาเยอะ
เยอะไปสิบโลเยอะไป เจ้า โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับหนุ่มๆครับขอบคุณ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 ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ตีเลยพี่
ขอบคุณครับ
ดำไว้หน้าค่ะนะดำหายแล้วนะไม่มีดีเจพูดมาดำหาย
ครับครับได้ ถ้าเจอเรือผมวิ่งเข้ามาเลย ดำไม้ได้
ไอ้คนดำหายถูกทำ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้น่ารักอีหลีครับคุณผู้ชมครับ นะเรา ไม่ได้มานานแล้วนะครับภาคใต้นี่ก็ไม่ไม่ใต้นะแต่ก็เป็นมีมีแต่คนใต้ คนใต้น้ำใจดีครับเป็นคนจริงใจครับอาจจะ
ว่า ว่าว่ามาหาด้วย
บางคนมองว่าดุนะครับเพราะว่าคนจริงใจบางที
ไม่ต้องบอกกันว่ามาหา
ถ้า
พูดเสียงดัง
พูดเสียงดังครับพูดเสียงดัง
เอาหน่อยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝรั่งเขาจะเรียกเมืองไทยว่า The Land of Smile นะครับ หรือว่าเมืองแห่งรอยยิ้ม ทุกคนมีรอยยิ้ม คนไทยโคตรมีน้ำใจ โชคดีแค่ไหนกดเป็นคนอเมริกัน
คน
อเมริกัน
ครับ เพราะว่าถ้าเป็นคน
ไทย เดี๋ยวเขาจะดราม่า
แล้ว
ประเทศไทยสวยครับ ทรัพยากร ดีแต่สำคัญที่สุดก็คือน้ำใจของคนไทย ไปทุกที่เจอแต่น้ำใจของคนไทย
เมื่อกี้เขาน่ารักมากเลยนะแล้วเขายิ้มจากตาคุณเห็นว่าเขายิ้มจากตาเขาแบบ
ได้ ตาสว่าง
อ่า
จะเอาตังค์ให้เขาเขาก็ไม่ยอมนะครับ ให้หอยมาเต็มเลย สุดยอดครับนี่แหละทำให้เราตื้นตันใจทุกครั้งที่เราออกมาถ่ายรายการแบบนี้ ขอบคุณครับ We love you โชคดีแค่ไหนเกิดเป็นคนอเมริกัน อะไรวะ ก็ตามที่เห็นนะครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราได้พยายามตกปลากันมานาน แล้วก็ตกกันแบบไม่ย่อท้อสุดท้ายก็ไม่ได้เลยครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้ปลาเล็กๆพวกนี้นะครับ มาแดกกันครับผม เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกลับบ้านไปแล้วล่ะ แล้วก็ไปหาคุณยายนะครับ หรือว่าเป็นคุณแม่ของพี่ทูนนั่นเอง มาลองดูซิว่าคุณยายเนี่ยจะประกอบอาหารอะไรให้เราได้ลองชิมกันบ้าง ได้ข่าวว่าผักสมุนไพรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยซื้อแมคโครหมดเลยแง่ปลูกเองหน้าบ้านหมดนะครับ
จะใส่
ส่วนวัตถุดิบทั้งหลายก็เอามาจากท้องทะเลสดๆที่บางสะพานครับ อื้อหือน่ากิน
แล้วก็ใช้อันนี้ ใช้แบบใหม่
วิธีรัดวิธีรัดมันง่ายสุดแล้ว
จบเลยพิธี
อ่า
นี่
ใช้เตาแก๊สมันจะไม่อร่อยเท่าใช้เตาถ่านเลยครับแม่
มันนาน
เพราะมันนาน
จ้ะ
ถ่านไฟแรงกว่า
แรงฟ้า
ทำไงครับแม่
ทำไมไม่ให้
ได้ภาพไปยังครับเพชร หอยบิดครับหอยบิด
เอเลย
ไอ้นี่ดังก็
จริงๆเมื่อกี้ไม่ได้พูดเล่น
อ๋อ เป็นอะไรของมึงนะมันมีไส้มันอยู่ตรงนี้
มาเด้อครับพี่ๆครับ
ผู้มีเกียรติอย่าท้ารีบกินครับผู้ไม่มีเกียรติรออยู่
ครับกินน้ำกันครับ
ผู้ไม่มีเกียรติก็หิว
กินหนำกันเด้
โอ้
ว้าวข้าวกำลังแบบ
ว้าวข้าวดูดีมากต้องแย่งๆกันหน่อยนะครับแย่งๆกันหน่อยนะครับ มาครับพี่ๆครับ
มาเด้อมาเด้อเข้ามาเลยครับ
ต้องแย่งๆกันหน่อยนะครับ
อีสานเฉยเลย
แล้วแล้วพี่ภูมิก็เริ่มตักข้าวครับ เริ่มตักข้าว
ตักข้าวมาแล้ว
เริ่มตักข้าว
เอาดู ปลาหมึกผัดเปรี้ยวหวาน
อืม
นี่ซ้ายนี่นะมาบอกว่ารายการเราไม่ว่าจะแบบ adventure โหดลำบากขนาดไหนแต่ว่าเรากินอร่อยที่สุดตลอดเพราะว่า วัตถุดิบสดๆจากท้องทะเลพวกสมุนไพรทั้งหลายก็สดๆจากที่ปลูกจากธรรมชาติ
อืมอ้ำ
อืม
หลายคน
หลายคนหลายคนหลายคน
ไม่เป็นไรครับเอาเอาเอาเลยพี่
หวาน ปลาหมึกตรงซ้ายนี้
ดีไหม
บางและกรอบถ้าหนากว่านี้มันจะเหมือนกับเคี้ยวเกิบอ่ะ
อ๋อเคี้ยวเกือบ
อันนี้แกงอะไรอ่ะ
อืมแกงฟักทอง
ปลา
ฟักทองกับลูกชิ้น
พี่ใส่พี่ใส่อันนี้
ปลานะครับ
รับรองว่าเนื้อปลาแท้แน่
ปลาแท้ตาปลาหมึก
อ๋อนี่ไงได้แล้วได้แล้วครับ
เผ็ดร้อน เผ็ดเลยเนี่ย เผ็ดเลย
ใช่อันนี้เข้มข้นมากครับ
ต้อง
นี่
รสชาติอย่างนี้มาทางใต้
มุ่งหน้า
มีเยอะ
เอาเลยเว้ย
อืมอืม
ดีเลยนะพี่ในหม้อนะครับนี่
ครับผม
อืม
อร่อยมากครับพี่ดูน
อืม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 
ไปครับพี่พี่อร่อยครับ ไอ้ไอ้
อร่อย
แกงหอย
อันนี้อันนี้แกงหอยครับ
อันนี้หอยเบ็ดที่หนุ่มๆให้มาเหรอ
ใช่ครับนั่นแหละครับ
ทำไม ทำไมต้มไปต้มมาเหลือตัวแค่เนี้ย
อ๋อเขาหั่นครับ
อ๋อหั่น
เขาหั่นคือเพื่อให้เคี้ยวอร่อยครับ
อันนี้ น้ำใจของหนุ่มๆบางสะพาน ดำน้ำกู้สมอยเราไม่พอ
ให้
ให้หอยเรามาอีก
หอยมาเยอะมากหนึ่งกระสอบ
ตังไม่เอา อืม มันหวาน
อืมเอาไว้ตรงนู้นดู
เหมือนกับจะหอมสับปะรดด้วยนะครับ ในนี้มีสับปะรดไหมครับ
มีค่ะ
อืมหอมสับปะรด
เฮ้ย โอ้ยอด
โอ้ลิ้นผมผ่านมาขนาดไหนแล้วถึงจับได้หมดแหละ
หมายถึงกินอาหารแล้วครับ
สับปะรดแตงกวา
อันไหนเป็นเอ่อแนะนำไฮไลท์ครับ
แกงส้มประจำถิ่น
นี่อันนี้อันนี้
อันนี้
ครับครับมาเลยเอาเลยครับ
แกงส้มแกงส้ม
แกงเหลืองแกงส้ม
เนี่ย ลองดูครับอันนี้ไฮไลท์ครับ
ได้เลย
เอาเลยพี่
แซ่บครับเนื้อดี
เชอรี่เชอรี่อร่อยนะ
อืม เนื้อแน่นครับวัตถุดิบดีมีใครไปแบบครึ่งครับ
พี่บุญลองชิมหมึกโคตรอร่อยไหม
นี่
ฝีมือผมฝีมือผมโคตรอร่อย
แต่นี่คือดูจากเครื่องแล้วนี่คือ เครื่อง แน่นมากน่าจะพริกเผาใช่ไหมครับ
พริกแกงครับพริกแกง
ผัดพริกแกง
เอาครับ
ตกสดสด
หัวมัน
ซ้ายกำลังสวย พริกแกงแน่นๆ อืม นุ่มมากอร่อยนั่นนี่ไหม ต้องทำใช่ไหม
เฮ้ยแบบหมดว่ะ
อืมสรุปวันนี้นะครับบรรยากาศนี้อบอุ่นจริงๆเลยมันเป็นบรรยากาศที่พี่ชอบมากแล้วก็
อ้าว
ไม่ได้สัมผัสมานานแล้วนะครับทุกคนก็ friendly มากน่ารักมาก
เอามึกมา
ทั้งพี่ทูนคุณแม่แล้วก็พี่ๆนะครับถึงแม้วันนี้เราจะตกไม่ได้อะไรเลยก็ตามนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็นความประทับใจที่ดีพี่คิดว่าก็อย่างนี้แหละตกปลามันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่สิ่งที่ทำให้มันอุ่นใจฟูใจมากกว่านั้นก็คือความสัมพันธ์ที่ดีความน่ารักของชาวบางสะพานขอบคุณนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย
นี่ก็บอกว่าตัวผู้มันจะมันจะกินเนื้อไม่ได้มันจะเมาใช่ไหมครับแม่
ได้
ตรงนี้คือที่เมา
ตรงไหนที่เมาเอามาเลยครับ
ฮะ
ได้ได้ได้เขาไม่ต้องกินเหล้าอยู่
เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ด ทางใต้เรียกว่าน้ำจิ้มพริกเกลือ
น้ำพริกเกลือ
พริกเกลือมะนาวน้ำตาลแต่ว่าใต้จะพูดรวบรัดว่าน้ำพริกเกลือเหมือนเวลาที่เราจะไปกินข้าวแล้วก็แวะขี้ที่ริมทะเล ไปกินขี้ริมเร